ครูก๊อง-ศุษณะ ทัศน์นิยม หรือครูก๊อง KPN พร้อมแฟนหนุ่มนักธุรกิจหมี-พิสิษฐ์ ไกรลาสสุวรรณ คู่รัก LGBTQ+ สายมูสุดฮอต นำทีมเหล่าคนดังในหลากหลายวงการทำพิธีสิทยะสถาปนาจตุรถี พร้อมบวงสรวงขอพรพระสิทยะ คณปติ องค์พระพิฆเนศสแตนเลสสตีลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และขลังที่สุดในยุคนี้ ณ บริเวณด้านหน้าบริษัท EV9 ประเทศไทยจำกัด โครงการพรีเมียมเพลสมิกซ์ เอกมัยรามอินทรา ถนนนวลจันทร์ กรุงเทพมหานคร
ครับก็องค์นี้ครับเป็นองค์ที่เราทางบริษัทของเราอะครับบริษัท EV9 ประเทศไทยจำกัด เราจัดสร้างขึ้นเป็นองค์ประธานของบริษัทนะครับพระองค์ท่านเนี่ยเป็นพระพิฆเนศปางประธานพรชื่อองค์พระสิทธยะคณปติครับ
เอาจริงๆนะครับผมเองเนี่ย ได้อยู่ในวงการมาก็สักระยะใหญ่ๆเลยนะฮะแล้วก็บวงสรวงองค์พระพิฆเนศอยู่แล้วแต่ปกติเนี่ยเราจะบวงสรวงกันอีกที่หนึ่งนะครับแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะมีองค์ของท่านเนี่ยมาประทับอยู่ ที่ออฟฟิศเราด้วยนะครับเราก็เลยจัดสร้างองค์นี้ขึ้นนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราคิดกันว่าเอ๊ะเราอยู่ที่ประเทศอะไรตอนนั้น
ครับ ตอนนั้นเราอยู่ที่ประเทศเกาหลีครับแล้วเราก็คิดว่า
อ่า
ออฟฟิศหลังเนี้ยครับเราก็เพิ่งสร้างเสร็จนะครับเพิ่งสร้างเสร็จได้ยังไม่ถึงปีเลยเราคิดว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยเรามีออฟฟิศเป็นของเราเองนะครับเราก็อยากจะเอาองค์พระพิฆเนศที่เป็นเทพที่เราศรัทธานะครับมาประทับอยู่ที่ออฟฟิศของเรานะครับเราก็เลยคิดว่า
ใช่ อืม ใช่
จัดสร้างเองเป็นปางของเราเองเลยดีกว่านะครับ
ใช่ แล้วเป็นทำไมจะถามว่าทำไมเป็นปางทำไมต้องเป็นปางนี้ใช่ไหมครับคืออย่างนี้ฮะ เราเคยเห็นนะครับพระพิฆเนศเนี่ยแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยท่านก็จะย้อนกลับไปเลยเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยท่านก็จะมีถือเป็นถุงเงินถุงทองบ้างหรือมีปางหลากหลายมากมายนะฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งเรามองว่ามันก็คงตามยุคตามสมัยแหละซึ่งในยุคนี้นับจากนี้เป็นต้นไปนะครับแน่นอนเลยคริปโตเคอเรนซีต้องมานะครับเรื่องของยารักษาโรคต้องมีนะครับเรื่องของความรักก็ต้องมีอยู่ทุกๆท่านอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องของขจัดเป่ามารแล้วก็จะมี
ครับ ครับ การติดต่อสื่อสาร
การติดต่อสื่อสารนะครับและประทานพรทั้งหมดคือ6พระกรที่เราได้คิดว่าน่าจะเป็นพระพิฆเนศณปัจจุบันไปสู่อนาคตครับ
ครับ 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 ใช่ครับก็คือต้องบอกว่าความพิเศษขององค์ท่านเนี่ยครับก็คือท่านเป็นองค์ที่หล่อด้วย stainless steel นะครับเนื้อ316ซึ่งเป็นเนื้อเกรดเดียวกับอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับแล้วก็ ทางเราเนี่ย กับทางโรงงานเนี่ยได้มีการสำรวจดูแล้วก็คือว่าองค์ท่านเนี่ยเป็นองค์ที่หล่อด้วย stainless steel ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยสำหรับองค์นี้นะครับเราเป็นงานหล่อทั้งหมดไม่ใช่งาน ยกมาประกอบนะครับแล้วก็แต่ละพระกรเนี่ยเราสร้างให้เกิดความร่วมสมัยอย่างที่เมื่อกี้ครูกองแจ้งครับว่าเราได้มีตัวคริปโตหรือว่าสกุลเงินดิจิทัลเนี่ยครับซึ่งตอนนี้เราทราบกันอยู่แล้วว่าสกุลเงินดิจิทัลเนี่ยเป็นเงินของอนาคต
อืม
ซึ่งเราก็ให้ท่านนะครับถือเหรียญบิตคอยน์นะครับแล้วตัวท่านเองเนี่ยท่านก็ถือโทรศัพท์มือถือ
อืม
ซึ่งโทรศัพท์มือถือเนี่ยทุกวันนี้เราใช้โทรศัพท์มือถือในการติดต่อสื่อสารนะครับก็เหมือนอาจจะเป็นสมัยก่อนที่อาจจะมีพระคัมภีร์บ้าง หรือว่ามีเป็น อุปกรณ์ในการประกอบสัมมาอาชีพนะครับ ทุกวันนี้เราก็ใช้มือถือในการประกอบสัมมาอาชีพเราก็ให้ท่านถือมือถือด้วย
อืม อืม
นะครับก็จะเป็นความพิเศษของปางที่เราทำขึ้นมาครับครับ เนื้อตัวนี้ครับเราเป็นสแตนเลสนะครับเป็น stainless steel ซึ่งเราอยากจะให้องค์ท่านเนี่ยครับมีความคงทนแข็งแรงนะครับ อยู่ได้ชั่วลูกชั่วหลานเลยนะครับ แม้ว่าเราสองคนจะไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้วนะครับ
เราสองคนจะไม่อยู่แล้ว
องค์ท่านก็ยังอยู่เพราะว่าด้วยสแตนเลสเนื้อเนี่ยครับ ทางโรงงานเขาเคลมว่าอยู่ได้มากกว่า 100 ปีนะครับ แล้วก็ไม่เกิดสนิมสามารถที่จะตั้งกลางแจ้งได้นะครับ แล้วก็องค์ท่านเนี่ยเมื่อเวลาสะท้อนแสงนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกระจกแก้วเลยนะครับ
แน่นอนต้องไปมูอยู่แล้วครับก็เลยคิดว่า
ใช่ครับ
มูเตอ่ะก็ต้องบอกกันอยู่แล้วนะฮะซึ่งสำคัญเลยว่าหลายๆท่านเนี่ยครับตั้งแต่เรานำท่านมาประดิษฐานอยู่ที่นี่นะครับ
ใช่ครับ
มีหลายท่านมาขอพร
ใช่ครับ
แล้วสำเร็จ
ครับ
นะฮะแน่ๆเลยเป็นพนักงานผมเองนี่แหละหลายๆคนเลยก็คือถูกหวยกันแล้วถูกหวยกันละ
ขอยอดขายกันครับ
ขอยอดขายกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
หรือแม้แต่เจ้าของโครงการที่เราอยู่ตรงนี้ครับ
อืม
เขาก็มาขอว่าขอให้เขาเนี่ยขายได้ตึกได้หมดทั้งหมดเลย แล้วก็ปิดโครงการได้ภายใน1 เดือน เขาก็มาขอองค์ท่านก็สำเร็จครับภายใน1
ครับ
เดือน
ใช่ครับ
ครับ
ก็แน่แหละเขาก็อยู่ในกระแสเนาะข้อแรกเลยแล้วก็เป็นที่รักของหลายๆคนนะครับแล้วเขาก็พูดจริงพูดตรงเขาก็น่ารักนะครับเราก็เลยคิดว่าสองคนนี้น่าจะเหมาะ
ครับ ครับ
คิดว่าน่าจะก็ไม่นะจริงๆเขาก็เป็นคนน่ารักอยู่แล้วครับแล้วก็
ใช่ครับ
เราก็ชอบเขาอยู่แล้วด้วยนะครับด้วยที่สำคัญก็เลยไม่มีความเอ๊ะอะไร
ครับก็อยากจะฝากครับสำหรับ ท่านไหนที่อยากจะมาไหว้นะครับ ทางเราเนี่ยก็เปิดให้ทุกๆท่านนะครับ สามารถที่จะเข้ามากราบไหว้ได้นะครับ อยู่ที่โครงการ Premium Place Mix เอกมัยรามอินทราครับสามารถที่จะบอกทางรปภ.ข้างหน้าโครงการได้เลยว่าขอเข้ามากราบไหว้องค์ท่านนะครับ
ครับ
แล้วก็สำหรับท่านไหนที่เข้ามากราบไหว้องค์ท่านแล้วครับ เราก็จะมีแผ่นทองนะครับ ที่ระลึกนะครับ มอบให้กับทุกๆท่านที่เข้ามากราบไหว้ที่นี่ด้วยครับ
ใช่ครับ
รายการติดตามชมได้ทางช่องอมรินทร์ทีวีนะครับ
ครับ